โอเค วันนี้ได้กาแฟมา ถุงใหม่นะฮะ แต่ เหมือนเดิมแค่สั่งใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันอร่อยแล้วไม่ได้โฆษณาให้เจ้านี้นะ โอเคเราบดไปละ ถ้าของมันดีบดเท่าเดิมเมล็ดมันเหมือนเดิม มันก็จะออกมาดีเหมือนเดิม แต่ถ้ามันไม่ work ก็ต้องปรับบดใหม่โอเคนะฮะ เครื่องนี้มันนอนอยู่ตรงนี้มานาน เราปลุกชีพมันอีกครั้ง วันนี้ก็ใส่ไป ช้อนครึ่งก็แปลว่ากี่ขีดกี่กรัมไม่รู้ประมาณนี้ ใช้เวิร์บทูกะเอานะฮะ จะลองสกัดแบบ1ช็อตดูก่อน เป็นการเช็คกาแฟด้วย ว่ามัน work หรือไม่ work เพราะถ้าเราเอา2ช็อตมันจะมองไม่ค่อยออก เราต้องเช็คแบบ one shot one shot โอเค ปริมาณกาแฟโอเคมาก เสียงก็ติดหวัดหน่อยนะ เมื่อคืนแม่งปอกขนุนยันตี 2เลยนะฮะ การเช็คช็อตก็คือ 3 เท่าไหร่ดิ 23 ถึง 27 วิ อย่างน้อยต้องได้ช็อตนึงอะนะ เริ่มเลยแป๊บ ไหนไปใกล้ๆหน่อยดิ จึ๊บๆ สวยงาม เฮ้ย แปลว่ากาแฟ มีคุณภาพอยู่นะ ถ้ามันไหลได้1ช็อตนะ ตอนนี้ crema เลยช็อตมาแล้วนะครับผม แต่เวลาเราจะดันไปถึง 27 เลยแล้วกัน ปั๊บ มาดูกันนะฮะ 27 วิ มาดูน้ำกาแฟกันเถอะ ว่าจะอยู่ถึงไหน ตอนนี้เห็นไหม crema กำลังตกลงนะครับผม crema กำลังตกลงโอ้ยอยากให้เห็นชัดๆจังเลย นี่ crema กำลังตกลงและน้ำกาแฟกำลังจะกลับมาอยู่ที่ช็อตนะครับผม หรือว่าอันนี้ก็ perfect shot แบบ super perfect เลย โอ้โห โคตรขี้โม้นะฮะ โอเค ไหลโอเคแล้วเอาใส่นมไป 150 ถึง 200 เสียงเหมือนแมงกะไซ ส่วนอันนี้เราใส่ แก้วนี้นะฮะ ปื๊ด แล้วก็คนหน่อย เดี๋ยว crema จะได้มาด้วยนะฮะ ปื๊ด โอเค เช็ค เป็นอย่างนี้ได้แล้วนะฮะ จุ่มเข้าไป เฉียงซ้ายนิดหน่อย เปิด เราดึงฟองหน่อยฮะ ดึงฟองขึ้นมาหน่อยแล้วเราค่อยจุ่มเข้าไปนะ จุ่มเลยทีนี้ ขอสวยๆสักกำละ มันร้อนเลย อาจจะถือไม่ได้ โอเค รอบนี้ถือว่าสวยงาม ตามท้องเรื่องนะฮะ รอบนี้นะฮะ มา วันนี้นมขึ้นดีมากเลยนะฮะ ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือกูแล้ว วันนี้นมเนียนมาก เอ้ ลุย มา ลาเต้กูจะอาร์ตกี่โมงไม่รู้เขาวนยังไงวะ เขา mix ก่อนเนาะ mix ก่อน mix ก่อน เอ แล้วเขาก็ยังไงวะ ดันไปเลยแล้วกัน ฟืด อะไรเนี่ย โอ้โห มันมาดีแล้วแหละ แต่มันมึงไม่กล้าส่ายอ่ะ ส่ายสองมือ ส่ายทำไมสองมือ เรียบร้อยฮะ ดอกอะไรวะ ดอกอะไรไม่รู้อะ เติมอีกหน่อยอะ เฮ้ย แต่วันนี้นมเนียนมาก มันเสิร์ฟลูกค้าได้มั้งอย่างเงี้ย มันจะไม่หก เห็นไหม เห็นไหม กาแฟลาเต้ไม่อาร์ต ไง แจ่มปะ แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ บ๊ายบาย